นะแล้วก็มีเรื่องของนี่เลยทางด้านล่าง
นี่
ทฤษฎี
อันนี้คือทฤษฎีในเรื่องราว
ที่ เดี๋ยวจ้ะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะมีการออกบูธกิจกรรมนอกจากนั้นจะมีการแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์สินค้าเซ็ตของขวัญจากชุมชนรวมกับ
จ้า
SCGC จากตะวันตอนนี้ผู้ตายคะขบวนยุ้งด้านนู่น
เป็นไง มีความสุขเลยคุณตายเชื่อเลยว่าจัด3 วันนะแทบไม่พอ
เพราะว่าของดีของระยองนั้นมี
ตอนนี้เป็นเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาว
ต้องเป็นขบวนของเจ้าบ่าว
เจ้าสาวรออยู่นี่แล้ว
หอยเจ้าสาวไปเจ้าสาวหอยเจ้าสาวนั้นมีทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
ซึ่งเจ้าสาวตอนนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ใน เรียกเรือนหอ ทางนี้ท่านนายกตังละก้อนเลย ไหนฮะ
ไม่ได้ด้านควบคุมโรคและด้านเงินด้านทอง
คุณได้ชอบมากน่าประทับใจ
นะ14 12และผมเปิดดูตำราแล้วปรากฏว่าวัน
นะคะในศูนย์ของพัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็รวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ปีนี้สืบต่อมาเพื่อเป็นการอนุรักษ์หอยเพราะว่าหลังจากสมรสไปแล้วยังไงก็ต้องสร้างครอบครัว
ก็สร้างครอบครัว
ก็ต้องอย่างยืน
ยั่งยืน นะครับ
จ้ะ
ท่านประหลัดหามุมครับท่านประหลัดครับท่านดรปิดเกษม
โอเค ยักษ์มาเกี่ยวกับหอย
หามุมหามุม
นี่เป็นหนึ่งประเพณีของชาวตำบลเนินพระนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม
เอาผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ถือน้ำผลไม้อะไรเหมือนทำตัวแบบคนดีอ่ะ อ๋อเหรอ ทำแพงไหม ลูกหมาก ลูกหมากหลุด ลูกการใช้งานใช่ไหม
เอาแบบ พื้นที่ของยอมมา
เราทั้งสองคนเนี่ยจะให้เขาได้เห็นหน้า แต่ วันนี้เรามาในระบบสองภาษา
งานสีชมพู
งานสีชมพูวันนี้สักครู่หนึ่งช่วงของพิธีเปิดท่านจะได้รับชมอีกหนึ่งประเพณีเรียกว่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
หมายความว่าเขาสามารถที่จะปลูกสามารถที่จะผลิตและก็สามารถที่จะแบ่งปันกันได้
ถูกต้อง
โอ้โครงการดีจัง
จากกิจกรรมที่4เป็นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการจากพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องนาอารยะเกษตร โดยมีเป้าหมายทั้งหมด10 ครัวเรือน
เยี่ยมยอดนะครับกิจกรรมที่5เลย
จาก กิจกรรมหมู่บ้านต้นแบบในการสั่งสักครู่หนึ่งท่านจะเห็นว่ามีอะไรบ้างซึ่งในขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีก็ได้เยี่ยมชมแต่ละบูธกิจกรรมที่ได้จัดขึ้นบริเวณอยู่ทางด้านนอกเวทีค่ะ
ทำไมต้องเปลี่ยนโหมดเสียงเลยล่ะ
เอาเป็นระบบสองภาษาค่ะ
อ๋อเป็นระดับสองภาษาเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดเดียว
ใช่สองภาษา ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตหันไปเห็นท่านนายกถวิลโพธิโพทอง
ค่ะ
ครับท่านนายกถวิลโพธิโพทองคณะผู้บริหารท่านเลขาพี่ป้อง
จ้ะ
นะครับ
ท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ด้วย
ก็ ท่านสทประดุงเกียรติ
ค่ะ
นะครับท่านประธานอุทิศแจ่มแจ้งรองประธานคณะกรรมการกองทุน
ก็อย่างที่ได้เรียนค่ะว่าวันนี้เป็นการบูรณ